สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมช่อง Touring Van ลุงขาวพาเที่ยวอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ หลังจากที่ทำลุงขาวติดตั้งอุปกรณ์อะไรจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาไปทดสอบนะครับ เคสไปทดสอบก็จะไปภูทับเบิกก็เลยต้องเตรียมทั้ง เรื่องของเสื้อกันหนาวผ้าห่มที่นอนไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็เสบียงก็เต็มพิกัดนะครับ หลังจากออกเดินทางมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็คือจากตัวเมือง จากที่บ้านเนี่ย มาจนถึงทางขึ้นแยกตรงทางขึ้นภูทับเบิก เด็กๆก็เริ่ม ร้องกระจองงอแงอยากทานนั่นทานนี่กัน เดินทางมาชั่วโมงกว่า ก็หลังจากที่เด็กร้องผบ.ก็จำเป็นต้อง ออกไปหาซื้ออะไรมาให้ทานนะครับ หลังจากเดินทางกันขึ้นมาจนพ้นช่วงที่เป็น S1 S2 ก็คือทาง ไต่ทางเนินขึ้นมาแล้วก็เป็นโค้งหักศอกเป็น S1 S2 นะครับ รถ ก็มีจุดพักรถเป็นระยะนะครับ ตรงไหนที่พักได้ก็พักเพราะว่าลุงขาวแก่แล้ว ก็เลย ไม่อยากที่จะดันยาวๆ เกรงว่าอาจจะไปไม่ถึง เป้าหมายได้นะครับ พักก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย แต่ก็มีช่วงที่ชันมากๆ แล้วก็มีช่วงที่เว้นก็คือชันน้อย แต่ก็คือไต่ขึ้นตลอดทางครับ หลังจากพ้นบ้าน ดอยน้ำเพียงดินมาได้นะครับ ก็มีจุดพักอีกจุดหนึ่งก่อนที่จะขึ้น S5 S6 ช่วงนี้ ชันค่อนข้างมากครับ ความลาดชันค่อนข้างมาก จำเป็นต้องจอดอีกเช่นเคย ตรงไหนที่มีจุดจอดแล้วไม่อันตรายก็ไม่กีดขวางชาวบ้านเขาก็แวะจอดสักหน่อย ลุงขาวจอดสัก 5 นาที 10 นาทีพอ ความร้อนได้ลดลงนะครับ ก็จุดนี้เดิมทีเป็นรีสอร์ท วิวสวยดีเหมือนกันครับ ก็ช่วงที่เขารื้อกันก็ถูกรื้อไปด้วย บริเวณนี้ ปกติ วิวช่วงนี้นะครับ จะมองไป ด้านที่เห็นหมอกเยอะครับ ช่วงนู้นครับ ก็จะเห็นวิวของเขาค้อ บริเวณวัดผาซ่อนแก้วครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว แต่วันนี้ซูมแล้วก็ยังไม่เห็นนะครับ ถ้ามาแล้วช่วงที่เมฆน้อยก็จะมองเห็นครับ ก็วิวสวยไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวขอ เงยหน้าดูความลาดชันของ S5 S6 หน่อย เอาไปกันต่อ ลุงขาว สู้เขา เดินทาง ครับ หลังจากผ่านอุปสรรคความลาดชันขึ้นมาได้จนหมดก็ เข้ามาจนถึงบริเวณที่เป็นจุด ที่จะตั้งแคมป์กันนะครับ ก็เป็นรีสอร์ทแล้วเข้าบริการลานตั้งเต็นท์นะครับ แต่เราไม่ได้ตั้งเต็นท์เรารถมาจอดแล้วก็นอนบนรถเลย ก็เลยกาง ผ้าใบกันสาดออกมา บางคนก็เรียกออนนิ่งก็แต่ของผมมัน เป็นแค่ผ้าใบกันสาดธรรมดาขอเรียกว่าเป็นผ้าใบกันสาดแล้วกัน ก็จอดได้ก็จูนทีวีให้เด็กดูก่อนครับ จูนทีวีเสร็จแล้ว เจ้าตัวแสบสองคนก็ขึ้นไปเฝ้ากันเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นพี่ๆน้องๆมาจาก ปราจีนบุรี แล้วก็ฉะเชิงเทราแล้วก็กรุงเทพนะครับ ก็คือทักกันในดู YouTube ทักทายกันมาแล้วก็ พี่เขาจะมาก็เลยตามขึ้นมานะครับ ชื่นชอบแนวเดียวกัน ก็หลังจากตั้งเต็นท์เสร็จเด็กดูทีวีเบื่อก็เริ่ม ร้องหิวกันแล้วครับ ก็จำเป็นที่จะต้องจัดหาของรับประทานให้เพื่อ เก็บเสียงตามเคย มาม่าเสร็จแล้วครับเจ้าตัวเล็กก็ทานมาม่า ส่วนเจ้าตัวโตนี่ก็ รอหมูปิ้งครับ <laughs> ก็ปิ้งหมูด้วยเตาชุดเตาแก๊สสนามครับ ก็ทริปนี้ ทดสอบลุงขาวก็คือขึ้นมาเรียบร้อยด้วยดี ส่วนนอนผมจริงๆก็ลองนอนในรถมาระยะหนึ่งแล้วล่ะครับ นอนในรถมาหลายคืนละก็ไม่เป็นประเด็นอะไร เรื่องระบายอากาศเรื่องอะไรก็สมบูรณ์ดี แต่คลิปนี้ก็ ตอนที่เทสคราวที่แล้วก็ไปเทสนอนทุ่งแสลงหลวงแต่ว่าไม่ได้ต่อน้ำออกไปใช้ ก็เลยแบบพอเสร็จแล้วล้างจานล้างอะไรยากครับจะเข้าไปตักในห้องน้ำก็ลำบาก ครับเนี่ยก็คือพี่ๆที่เข้ามาจาก กรุงเทพแล้วก็ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราอย่างที่บอกครับ มีอะไรก็มาแจมกินกันทานกัน พี่เขาชื่นชอบท่องเที่ยวแล้วก็เที่ยวไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ครับ ไปทริปหนึ่งหลายๆวันก็เลย ชอบนอนในรถแล้วไปเป็นกลุ่มมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ตรงนี้คือจุดที่ต่อน้ำออกมาใช้ครับน้ำก็ต่อผ่านปั๊มน้ำ พอต่อแล้วเวลาเราต้องล้างผักล้างเนื้ออะไรแบบเนี้ยก็จะได้ไม่ต้องเข้าไปตักในรถนะครับ ความแรงของน้ำทดสอบดูนะครับ ก็ไม่ได้แรงอะไรเพราะปั๊มมันตัวเล็กก็พอได้ล้างครับ ทานกันเสร็จเรียบร้อยเด็กก็ เข้าไปเล่นกันในรถแล้วครับ ก็นอนกันไปเล่นกันไป ก็สรุปว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคืนนี้อากาศไม่หนาวเย็นจนเกินไป เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวครับก็คงจะต้องตัดไปเป็นคลิปหน้าเป็นตอนต่อนะครับ ก็รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ